พระบรมราชินี
พ่อแม่พี่น้องทุกคน
สมเด็จผู้สมเด็จพระสัง
ทั้งหมู่บ้านทั้งหลวงทั้งคนนะคะ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
วันนี้ปิโต
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสวัสดิ
จะมา ก็สวัสดีจริงๆนะคะวันนี้ปิโตจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะเดี๋ยวเรามาจำจี้นะคะ
พระผู้ทรงพระกรุณาราชทานพระไตร พระสงฆ์สามสิบเอ็ดรูปเจริญพระพุทธมนต์พร้อมญาติพิธีเจริญพระมนต์สา
เราจำจี้จริงๆเราได้น้องปิ่นนะแต่ว่าเราจะมาเอาลาบูบูไปก่อนนะคะ คือตอนนั้นเรามองปู่นะ
เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จก็เสด็จน้ำพุทธมนต์
นี่ที่ตัดอยู่ตรงนี้เด้อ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 
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจุดเทียนที่สามพระรอบพระ
แกะฉีกเอาโคตรง่ายเลย ฉีกนะคะฉีกแล้วก็อันนี้
บาทเอง พระสงฆ์สามสิบเอ็ดครบรอบพระสิริมงคล
ซองคือมันโดนตัดแล้วด้วยอะทุกคนดูดิ
และสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานสงฆ์
อันนี้ได้หลังไม่รู้อะไร <laughs> แล้วเราก็ฉีกนะคะฉีกแบบฟึบ
พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
เลยอะ ตัวอยากได้สี secret นะทุกคนแต่ว่าเราได้สี
ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเปิดพระเกศพระจุปัจจัยเกศา
สีอะไรก็ไม่รู้อะ สี รุ่นหนึ่งสองสาม
และสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ชมพู แต่ไม่เป็นไรพี่ตัวก็ชอบเหมือนกันนะบ๊ายบายนะมัน
สมเด็จพระราชคณะเจ้าคณะรองและระดับอาสนะสวดครบสี่สิบเอ็ดรูป
บีบกัน บีบเข้าไปบีบค่ะบีบค่ะบีบค่ะบีบเข้าไปค่ะบีบ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเปิดพระสุเมรุ
โยน โยนให้หมดโยน ไปให้หมด โยนไป เอาเอาลืมลืมบ๊ายบายบ๊ายบาย
เพื่อเสด็จไป